Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นางฟ้า นักบุญ สู้เพื่อให้ คุณฟ้า พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัสซันสามสนาม บำเพ็ญบุญบวชชี ยึดหลักธรรมกตัญญูบุพการี รำลึกนึกถึงผู้มีพระคุณ ชีวิตมีแต่รุ่งเรือง มุ่งมั่นส่งเสริมพระพุทธศาสนา ในถิ่นทุรกันดาร ให้เจริญรุดหน้า ยึดหลักถือมั่นคำสอนพระพุทธศาสนา มีคุณธรรมประจำชีวิต ใช้หลักธรรมนำทางส่องชีวิต สู้วิกฤตเชื้อร้ายโควิด-19 ที่กระหน่ำมนุษยชาติทุกหย่อมหญ้ากว่า 3 ปี นำพาเจ้าหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชากว่าพันชีวิต ฝ่าฟันมรสุมโรคร้าย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เกื้อกูลอุ้มชูทุกชีวิต
เพราะไปบนบวชชีเพราะหนีรักหรือบวชชีเพราะมีปัญหาบวชชีเพราะตั้งใจค่ะ ตั้งใจที่ว่าได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองค่ะท่านก็จะเป็นคนปลงผมให้คุณฟ้าเลยนะคะและจากนั้นให้หัวหน้าแม่ชีโกนให้ แล้วก็ช่วงอยู่กับหลวงปู่ทองก็ได้สอบอารมณ์กับหลวงปู่ทองค่ะตี 4ท่านตื่นละท่านมีจริยวัตรอันงดงามมากคุณฟ้าการันตีได้เลยค่ะ20 ปีที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ทองนะคะก็ได้สอบอารมณ์กับหลวงปู่ทองค่ะนะคะเช้าหลวงปู่ทองจำวัดเสร็จ4 โมงตื่นคุณฟ้าก็เข้าไปกราบคนแรก6 โมงท่านมาค่ะเขาเรียกไปชาร์จแบตไปเพิ่มพลังก็โกนหัว บวชชีกับท่านการที่โกนหัวบวชชีหมายความว่าก็ไม่ยึดติดค่ะในเมื่อจะบวชแล้วก็เอาก็ถึงแม้หัวโล้นก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้รักสวยรักงามก็มีความสุขค่ะนะคะทุก2 ปีก็ไปชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ได้ฐานการดำเนินชีวิตบางครั้งทำธุรกิจก็แย่มากนะคะทุกครั้งก็เกือบจะแย่แล้วค่ะแย่มากๆเลยค่ะมีทั้งคดีมีทั้งหนี้มีหนี้เป็นพันๆล้านก็ผ่านมาหมดแล้วทุกครั้งมีปัญหาอะไรหลวงปู่ทองก็จะมาบอกค่ะนะคะมาเสริมนอกจากที่วัดหลวงปู่ทองแล้วก็มีวัดเกจิอีก 4-5 วัดที่ทำมาตลอดนะคะก็มีวัดป่าวิสุทธิธรรมที่วันนี้นิมนต์มานะคะท่านก็นั่งสมาธิเป็นครูบาแล้วก็ได้ไปทำพระเจดีย์นอกจากวัดป่าแล้วนะคะ2543ก็ไปทำพระเจดีย์กับพระอาจารย์วรบดอยแท่นพระจนท่านมรณภาพไปละแล้วก็เริ่มมาทำวัดป่าโป่งแยงพัฒนารามตั้งแต่ปี 2550 2564 นะคะ ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ